แล้วก็มีตัวใหม่ที่มาเป็นจี้ จี้ราคาไม่แพงเลยนะครับ จี้ Charoite มีอยู่แค่ประมาณ ห้าอัน จี้ Charoite รูปหัวใจ เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์ Charoite เป็นหินแห่งความรักด้วยนะ เป็นหินจิตวิญญาณด้วย สีธรรมชาติสวยงามนะครับ สีม่วง มีลายเฉพาะตัวเขา ที่สำคัญ ไม่แพงนะครับ เป็นจี้เล็กๆ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะ มันไม่ไม่ได้ใหญ่เบลอบาลานะครับ มีใครสนใจจี้ Charoite ไหม Charoite ก็เป็นหินที่น่าสนใจมาก จักระที่เกี่ยวข้องคือจักระ solar plexus คือจักระที่สามกับจักระที่สี่แล้วก็จักระที่ หกจักระที่เจ็ดด้วย แปดอ่ะ หลายจักระมาก Charoite นะครับ
เลือกละ
สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับ ด้านการบำบัดรักษา Charoite help body repair bone and cellular structure Charoite จะช่วย รักษาโรคเกี่ยวกับกระดูกเซลล์ในร่างกาย ช่วยทำให้อาการ อุ้มน้ำของเซลล์ในร่างกาย เป็นปกติ ทำให้อาการบวมดีขึ้น บวมน้ำอะไรเงี้ยดีขึ้น Hasten recovery from sunburn ช่วยทำให้อาการ แดดเผาแล้วดีขึ้นหายจากอาการ sunburn โดนแสง ยู วี อะไรพวกนี้มานะครับ ผิวไหม้จากการถูกแดดแดดเผานะครับ ก็จะทำให้หายเร็วขึ้น Charoite จะช่วยเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการได้รับผลกระทบจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ารบกวนด้วยนะครับ แล้วก็ด้านจิตใจ ทำให้มีความอดทนทางด้านจิตใจและอารมณ์มากขึ้น ทำให้เรา นำพาทำให้กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกมาสู่ชีวิตเรานะครับ Release resistance and fear ปลดปล่อยความรู้สึกความกลัวแล้วก็ความต่อต้าน เราต่อต้านอะไรบางอย่างอยู่ สิ่งที่เราต่อต้านนั่นแหละจะเข้ามาสู่ชีวิตเราจริงๆได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นทำให้เราควรจะเลิกต่อต้านอะไรเลิกเกลียดอะไรนะครับก็คือ Charoite จะช่วยให้เราปลดปล่อยตรงนั้นไปได้ ช่วยให้เราเห็นพฤติกรรมนิสัยใจคอด้านมืดของตัวเองแล้วก็ปลดปล่อยมันไปนะครับ ด้านจิตวิญญาณ Intensify Dream ทำให้เราฝันแบบคมชัดลึกมากขึ้นแล้วก็จดจำความฝันได้มากขึ้นกระตุ้น
มาฉี่
พลังทางด้าน Psychic Ability ก็คือศักยภาพทางจิตของเราทั้งหลายหูทิพตาทิพอ่านใจคนได้อย่างรู้อดีตอนาคตพยากรณ์ทำนายแล้วก็ตามแต่ ถอดจิตอะไรก็ตามแต่นี่แหละศักยภาพทางจิตทั้งหลายกระตุ้นให้ ให้เข้มข้นมากขึ้นหรือให้เปิดขึ้นมา